พริกไทยดำกับพริกไทยปกติมันต่างกันไหม
นี่ไงขวดเบลเลอร์เลย เออเห็นแล้ว
มาถึงยัง
สุกยังอ่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับใครที่มาพบกับข้าวผัด Channel นะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะ เพราะว่าข้าวจะชวนทุกๆคนทำอะไรที่มันเป็นครั้งแรกไปพร้อมๆกัน ก็พรุ่งนี้เรามีไปเขาใหญ่ใช่ไหมแล้วที่พักอ่ะเขาก็จะมีที่ปิ้งย่างให้เรา ก็เลยคิดไว้แล้วว่าเราจะทำบาร์บีคิว ซึ่งบาร์บีคิวอ่ะมันก็จะต้องมีซอสบาร์บีคิวใช่ไหมทีเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้ออุปกรณ์การทำซอสบาร์บีคิวด้วยกัน ไปเลย นี่ก็ได้เนาะ ผงปาปริก้า allspice ป่น นี่ไง allspice cinnamon ยี่หร่าป่น ยี่หร่า white pepper
นี่ไงพริกไทยขาว
นี่ไงพริกไทยขาวเหมือนกัน อันนี้มันสามไทย
หืม
อันนี้พริกไทยดำ พริกไทยดำ พริกไทยดำกับพริกไทยปกติมันต่างกันไหม
พริกไทยสวน ไม่เอาโรซ่า
ไหน
นี่ไงโรซ่าไม่เจอสี
เออ เดี๋ยวเอาโรซ่า เอาโรซ่าแล้วกัน
แล้วอะไรอร่อยอ่ะ สี่สิบหกบาทด้วย อีกตั้งร้อย อืม
ก็ซอสชีส
นี่ไงขวดเบลเลอร์เลยโรซ่า
บอกเนาะ นี่เหรอเนาะ
อืม
อันนี้ถูกบอก อันนี้นะ ได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนประกอบที่จะใช้ทำเมนูบาร์บีคิวของเรา ใช้เวลาหาทั้งหมดประมาณสี่ห้าชั่วโมง นี่เขาบอกว่าให้ใช้ไฟอ่อนเลย ตอนนี้เราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดครบหมดแล้ว ซึ่ง ผงต่างๆเราใส่อยู่ในถ้วยเดียวกัน เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมด เทลงไปเลยค่ะ
อืม ชิมหน่อย แล้วหมูลงไปตอนไหนอ่ะตอนนี้เหรอ
ไม่ไม่อันนี้เราทำซอสแล้วเราเอาซอสแยกมาหมักกับหมูต่างหากถ้าหมูคลุกลงไปตอนนี้ก็หมูก็สุกสิ
อืม อ๋อ
หนูว่ามันเปรี้ยวไปนิดนึง
เหรอ
ความความรู้สึกส่วนตัว
เราเริ่มหวานแล้วนะ บอกว่าไปเอาเกลือ
เค็ม
ไม่เกลือมันก็จะนัวขึ้นหน่อยไง ชิมเดี๋ยวอ่ะชิมเดี๋ยว ใส่น้ำปลาล่ะ เราจะใส่ซอสพริก ชิมไปเลย
มันก็อร่อยนะแต่มันก็เปรี้ยวๆหรือว่ามันต้องเปรี้ยวๆแบบนี้
หวานไหม ฮะ เออ น้ำส้มสายชูยี่ห้อนี้มันเปรี้ยวไปเปล่า
หรือว่าเราเกลือนิดนึงแล้วก็น้ำตาลอีกนิดนึงไหม
เออเกลือเกลือไปก่อนก็อีก เชื่อดิ
นี่แหละ
เกลือมันจะตัดอะไรอ่ะ เกลือตัดอะไร
อะไรไม่รู้
ลองชิมดิ
ตัวเกลือยังไม่ละลาย
หวานเปรี้ยว
จริงเหรอน้ำตาลอีกไหม
เอาสับปะรดใส่เลยก็ได้ผัดสับผัดสับปะรดไปเลย
ไม่เอา
ชิมก่อนแล้วค่อยเติม
ชิมมันดีกว่า
ชิมไปเยอะ
มันเปรี้ยวอ่ะก็อยากได้หวานอีกนิดนึงอ่ะ
ๆเติมไปเลย อ๋อ ตลก ใส่ไปเลยเกลือมันจะได้เข้มข้นมันจะได้นัว อืม นั่นแหละใส่ไปเลย เออพอแล้ว คนโอ้ ชิม
เราคิดว่า มันจะได้แล้ว เพราะว่ามันเริ่มข้นแล้วดูดิมันติดไม้พายแล้วไง
อืมโอเค
มันไม่เป็นน้ำใสๆแล้วเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก่อน
หอมไหม
หอม
อืมหอมน้ำส้มไม่รู้
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเสียบ เขา นี่นี่นี่ เขาทำบาร์บีคิวมาให้กินด้วย
ทำเองเลยเหรอ
ใช่
เก่งอ่ะ
ดมดิหอมไหมลูก
หอม
ตอแหลเปล่า
ไม่ได้จริง
หอมจริง
ตอแหลวะ
ของพี่ข้าวว่าหอม
ๆไม่รู้หอมอันไหน
เนี่ยมันมันไม่มันเป็นเหมือนเครื่องเทศอ่ะ
เฮ้ยเขาทำเครื่องเทศเองนะ
นี่ ดมดม
ใช่ไหม
หอมไหม
มันเป็นแบบมันไม่
เออหอม
เฮ้ยหอมหอม
คาวอ่ะ
เอาเอาน้ำจิ้มอยู่นั่น
พี่โซเหมือนไม่เชื่อ ว่าหอมจริง เปิดมาเนี่ย
อร่อยก็โอเค
มีที่ชาร์จ
เราแบตเตอรี่เหรอ
เออ
เราแบตเตอรี่เครื่องอะไรอ่ะ
อยากให้อากาศหนาวกว่านี้อ่ะ
อืม
นายดูนั่งจริงจังว่ะ
หอมใช่
เหรอ
นี่อะไรเนี่ย
มันน่าจะสุกแล้วนะมันแตกแล้วอ่ะ
หน่อย
อร่อย
Two hours later.
ผักกัน อ๋อ อ่ะน้ำซุป
มันมันต้ม
มาสุกยัง สุกยังอ่ะ
สุกยังอ่ะพี่
สุกแล้วแหละ
สุกแล้วแหละลองลองปุ๊บ
ถูกแล้วถูกแล้วนานแล้วนานแล้ว
เรายังไม่กินนี้หน่อยเราต้องกินเนื้อบาร์บีคิวเราจะได้รู้
เออ
ชิมเนื้อนิดนะ ร้อนเปล่า
อื้อหือร้อน
ไม่ใช่หมูมันหยาบเปล่า
อืมอร่อย
เฮ้ยเอาจริง
จริงอร่อยเลย
จริงเปล่า
ซอสกลมกล่อม
โอ้
อยากชิมบ้างอ่ะ
เดี๋ยวลองถามคนอื่นดู
เหรอ
ให้เอาไปสิบกะโหลก
สิบกะโหลกเต็มร้อยกะโหลก
เฮ้ย
กะโหลกนี่คืออะไรวะ
เต็มเต็มสิบกะโหลก
เต็มสิบกะโหลกเหรอ
ใช่
กะโหลกหรือใจ
อ่ะ
เอาที่เธอ
น้องเกดเลย
ใจ
พี่โจไง
เกดเอ้ยพีทเลยพีทเลย
พี่โจไง
พี่กินอยู่บ้านแล้ว
เดี๋ยวตั้ง
เออ
ทำไมดูเกี่ยงกันวะทำไมดูเกี่ยงกัน
ไว้ก่อน
ไม่หนูว่าเขาเผื่อไง
หาของพี่เยจานไหน
พีทลุยเลย
นี่จานใครคะ
ของ
ทำไมไม่มีใครรับเลย ว่าเป็นของใคร
เออด่าพี่เกตอะ
เนาะอันนี้จะเก็บไป
เอาเราฟังจากคนอื่นบ้าง
พีทเอาของข้าวไหม อร่อยจริงเปล่า
เดี๋ยวต้องรอก่อนนะมันร้อน
ซาวเสียงซาวเสียงปุ๊บบอกความจริงไปแล้ว
เออของข้าวอยู่ตรงนั้นใช่ใช่
รอแป๊บหนึ่งมันร้อน
จะเขาหรือจะทะเลก็ขับไปได้ง่ายๆกับมาสด้าสอง
เอาจริง
อร่อยพี่ข้าว
ใหม่ด้วยระบบแสดงภาพ
จริงเหรอ
สามร้อยหกสิบองศาและ
ซอสนี่แบบ
cruise
ต่างประเทศเลยนะ
ซอสดีอ่ะ
control ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง
อืมซอสดีใช่ไหม
สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ไม่รู้
เดี๋ยวมันร้อนอยู่
หอม
<laughs> แบบว่าเก่งๆแบบว่ามันร้อนอยู่
จริงพี่โซ ถือว่าอร่อยถ้าเกิดมันจืดไปก็จะบอกแต่ว่าอันเนี้ยมันพอดีอะ
อืม
รสไงคะ
รสชาติก็กลมกล่อม
เปรี้ยวไหม
ไม่
จริงเหรอไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลย
เหรอ
น้ำส้มสายชูจากจากนอกเลยเบียร์
จริงเหรอ
เชื่อ
ไม่เปรี้ยวนะ
เหรอ
ไม่เปรี้ยวไหนพี่ลองดูสิเปรี้ยว
<laughs>
มันร้อนเดี๋ยว
เป็นแบบไหนอะ
แบบพี่
ก่อน
ร้อนนะเกส
โอ้
อ่ะ
เครื่องมันเข้มมากๆต้องทาเยอะๆอ่ะ
เออแสดงว่าต้องทานเยอะๆ
ทาน้อย
เหรอ
ใช่
อันไง แต่ดูจากสีหน้าแล้วอร่อยแหละ
อืม
ใช่อร่อยแต่ว่ามันจืดนิดนึง
อืม อืมไม่ น้ำน้อย
ดูหน้าพี่พีชดิ
ชิ้นใหญ่
พี่บอก
แต่ของปูไม่ต้องทาเยอะนะปูชอบแบบนี้ปูว่ามันพอดี
มันต้องแบบเข้มข้นกว่านี้นิดนึง
แสดงว่ารสจัดจ้าน
น้ำน้อยอืมต้องทาแบบราดเลยอ่ะ
อืม
เออข้าวอาจจะหั่นชิ้นใหญ่ไปนิดนึง
อืม
อืม